สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อย่างไนตี้ Channel กับสาระรอบรู้ วันนี้เป็นเรื่องราวของความขี้เกียจแบบฉลาด ทำไมคนขี้เกียจบางคนถึงสร้างโอกาสประสบความสำเร็จสูงกว่า คำว่าขี้เกียจมีสองแบบ แบบแรกเรียกว่าขี้เกียจแบบไม่ทำอะไรเลย แบบที่สองคือขี้เกียจแต่มีความคิด จะเป็นพวกที่พยายามหาวิธีทำงานแบบง่ายๆ ให้ตัวเองสบายขึ้น นี่แหละคือความลับของคนขี้เกียจแต่มีความคิดที่ดี คนขี้เกียจแบบนี้ไม่ชอบเสียเวลานานๆ และอยากรีบทำอะไรให้เสร็จเร็วๆ เพราะพวกเขาไม่ยอมเสียเวลาอย่างไร้ประโยชน์ในการทำอะไรที่เหนื่อยเปล่า เขาเลยมุ่งประเด็นไปเลยว่าจะทำอะไร เพื่ออะไร ไม่คิดเยอะ ไม่วอกแวก กลายเป็นว่าเป้าหมายชัดเจนกว่าพวกที่ชอบวางแผนแล้ววางแผนอีก พอโฟกัสดี ก็เลยทำออกมาได้ดี คนขี้เกียจแบบนี้จะชอบพลิกแพลงวิธี ไม่ทำงานแบบเดิมๆ คนขี้เกียจอยากให้งานเสร็จไวๆ แต่ได้งานมาแล้วไม่ใช่ว่าทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตา วิธีที่ฉลาดกว่า คือการวางแผน เช่นทำวิธีไหนก็ได้ที่ประหยัดเวลาไปกว่าสองเท่า หรือทำงานได้สองชิ้นในเวลาเท่าเดิม ดังนั้นเมื่อได้รับมอบหมายงาน สิ่งแรกที่พวกเขาคิดก็คือการวางแผนในการทำงาน คนขี้เกียจไม่ทำงานเองทุกอย่าง เพราะทำเองอาจเสียเวลาและเหนื่อย เลยชอบมองหาตัวช่วย เพื่อเพิ่มความเร็วในการทำงาน ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นที่ทำงานได้ดีกว่าและเร็วกว่า หรือใช้เทคโนโลยี เขาจะคิดพลิกแพลงอยู่ตลอดเวลา ปรับเปลี่ยนขั้นตอนตามความเหมาะสมและยืดหยุ่น เลือกทำงานตอนสมองแล่นที่สุด คนเราจะมีเวลาที่สมองแล่นไม่เหมือนกัน แต่จากหลายงานวิจัย ช่วงเวลาดีๆแต่ละวันมีแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้น และคนขี้เกียจก็จะรู้ว่าตัวเองไม่ได้ขยันตลอดเวลา ก็เอางานที่สำคัญที่สุดไปทำช่วงนั้น เพราะคนขี้เกียจยืดหยุ่นเวลาได้ดีกว่า แม้จะอยากให้งานเสร็จไวๆเพียงใดก็ตาม ถ้ารู้ว่าเหนื่อยเกินไป ก็จะพักผ่อน ฝืนไปก็ไม่มีประโยชน์ ข้อดีของการรู้ขีดจำกัดของตัวเองแบบนี้ จะทำให้สมองของคนเราได้พักฟื้น ร่างกายได้ฟื้นฟูจากความเหนื่อยล้า สุดท้ายกลับมาทำงานได้ดี ได้มีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะไม่เหนื่อยสะสม คนประเภทนี้อาจจะเรียกว่าฉลาดกว่าไปด้วยซ้ำ เพราะไม่ใช่ทำงานไปแบบไร้จุดมุ่งหมาย รู้จักเลือกทำงานในเวลาที่ร่างกายตื่นตัว ผ่อนคลายในเวลาที่เหนื่อย กลายเป็นว่าไม่ต้องแบกรับความเครียด และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย อย่าง ไนตี้ Channel โอกาสหน้าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในการอัปเดตต่อไป ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแฟนเพจไปให้ถึงร้อยล้าน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ